หนึ่งสองสามปุ้คุณตามาแล้วไหนไหนคุณตาสวัสดีคุณตาเร็ว ปีนขึ้นมาทำไมเนี่ย,ยก็ยังอดูแมาอ้าวเดี๋ยวมันตกลูกดูลงไปรอข้างล่างได้ไหมไม่เดดี้มายังไปดูสิยังไม่มาไปดูสิเดดี้มายังเร็วๆยัง It's snowing. I have her, I ever seen the snowing before, Daddy. You've seen snow before. I've seen snow before. It's cold out there when it's, oh, it's snowing. Why is it cold out there and it's Yeah, It's getting close to winter. Come continue. Okay. Draw a uh, draw. Okay, that's how draw, we do uh, it. Draw very tricky, mm -hmm. okay? Money. Have no... Stop, Liam! It's Money. Stop The it makes it even harder when you are distracting me. No, uh, uh no, nah, no, nah, no, no. mm -hmm. Money. Ah! Ah, come on. Liam, you're so good at this! I'll try my, I'll try the hardest you could ever take. Remember, I'll kick you out in the grass. <laughs> oh. ไม่มีใครขึ้นห้ามขึ้นแม่ขึ้นแล้วก็หมูรอรับของอยู่ข้างล่างโอเค,อเคไม่หนาวลูกมันใหญ่ได้ไหมหนูได้ไหมจริงมากเฮฟวี่ no it's not heavy for you Can you close the door? the สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ,ว,คะวันนี้นะคะพวกเราก็จะทำกัน ตั้งต้นคริสต์มาสเตรียมรับวันคริสต์มาสนะคะแล้วก็หลังจากนั้นตอนเย็นเดี๋ยวแดดดีว่าแดดดีจะทำสเต็กให้พวกเรากินเดี๋ยวไปช่วยกันตั้งต้นคริสต์มาสก่อนนะคะ ดอกไม้ <Dog> <laughs> <laughs> โอ้ยเอาไปติดต้นคริสต์มาสไม่ใช่เหรอ เสร็จแล้วค่ะ Honey, what are you g o ค n ณจ a make for today? Uh, New York Strip Steak Is this gonna be delicious I hope so Hmmm, Thank you <laughs> <laughs> หนาวค่ะตอนนี้แค่5้าโมงเย็นเองนะคะแต่ว่าช่วงหน้าหนาว้าที่มันตกเร็วเนาะสี่โมงสินาทีนะคะวันนี้้าทีต่ตกแล้วแต่ดีทํำสต็กนะคะเดี๋ยวแม่ด็จะทำบิสกิตเนาะ,ะเป็นแป้งทำบิสกิตนะคะ น้ำเย็นจัดนะคะ3 4ส,ส่วนสถ้วยผสมกันเข้าไป หนูตักให้ใครคะขอบคุณครับ นี่ก็จะเป็นผงกระเทียมนะคะที่มันให้มาในกล่องเนะาะผสมกับเนยละลายทาลงไปบนบิสกิตที่เพิ่งออกมาจากเตาอบร้อนๆเมื่อกี้นี้นะคะ smell r h o w s y really ส s t i นี่ีชา nước bột là mái luôn Nó giống như sữa YUMMY YUMMY And rare, so there. Good. Cheers! Cheers! Okay. Cheers. Something dinner. Okay. Cheers. Cheers! Oh, great. Okay. Mmm. try this. It's so Liam Yum. made your biscuit. Why don't you try the biscuit? Mm -hmm. oh, it's delicious. Thank you. แม่ก็ช่วยอย่ายังช็อตได้มัจะห่วงลูกเซนมาจับเอา Okay guys you ready? Yeah. One. Yeah. t w h r e e b m a s ่คริสลของเราปีนี้ค่ะ สวัสดีคร em ับถามคุณยายสบายดีไหมครับเร็วสวัสดีครับคุณยายสบายดีไหมครับเร็วนะสวยค่อนนะสวัสดีคุณยายก่อนลูกหน้ามาเร็วสสวัดเล่าแม่สวัสดีครับบบ๊ายายสวัสดีสวยๆยคนะคุณตามาแล้วไหนไหนคุณตาสวัสดีคุณตาเร็ว เด็กคุณตาสวัสดีครับคุณตามาแล้วมาคิดจะไม่บอกรู้นะสวัสดีคุณตาเร็วสบายดีเอาพอนี่สวัสดีค่ะยุ้งหวยสวยๆด้วยไปเบิรงคักๆดูยน่มาร์คนชาต์เฮียร ตาทำอะไรครับทางตาพาไปเบิ OK, ่งไกลดูเ <tapping> ดี๋ยวติดข้อสอบตาไปเอาโอเคเพราะรักษาสุขภาพเด้อโอ้มีลายโตแท้มันคือมีลายสีแท้ไหมคำนี้ไก่คำนี้ก่สีเยอะสุด It's a pet pet It's a pet duck Pet Is it a spicy Pet duck <S <S <and t ical grammar> มันเธอักเหรอเยอะเธอเตรียมเธอเรียมสำหรับจะไป next summer พู่คุณ a ายเอาโอเคเรียนมาสวัสดีคุณยายแล้วเราจะไปนอนแล้วนะแม่เอาเด็กน้อยไปนอนก่อนมันค่าแล้วเดี๋ยวเมื่ออื่นเขาไปลงเลยนะลยหน้าแมวเข้าไปไหวคุณยายไหวไหม สวัสดีค่ะบายบายปวดหงวปวดหัวเออแม่ัมนี่แหละรักษาสุขภาพเด้อเออคิดทอดเด้อสวัสดีค่ะบายบายสวัสดีค่ะบายบายบาเด้อาอ